สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ นะจ้าทุกคน มื้อนี้ก็พามากินข้าวแลงนำกันนะจ้าทุกคน ก่อนอื่นแม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมเนาะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับครอบครัวเด้อจ้าทุกคน มาจ้า มาแซ่บๆนำกัน มื้อนี้ก็เมนูตำเนาะค่ะเนาะ เมนูตำมะฮุ่ง เพราะบ้านเพิ่นเยอะเนาะ เพิ่นคิดเยอะแบบตำเองแบบนี้นะจ๊ะ เยอะตำมะฮุ่งตำเอง
ตำใส่ปลาแดก
เออ ก็เลย แม่ก็เลยโชว์ฝีมือก็ตำสู่กิน
มาพี่น้อง กินข้าวคือเก่า
ผักก็มีผักบงเนาะ มีผักบง มีมะแปลบ แล้วก็
ผักบงสดๆเลยเลย
อืม ผักบงไปเก็บมาเด้อ
ผักบง
ผักบงไม่ได้ซื้อ
ผักบงผักบงจีนบ่
ผักบงนา
อืม
มีปลากรอบเนาะ มีหน่อไม้ต้ม กินกับข้าว กินกับข้าว แต่แม่นะมีนี่ค่ะ มื้อนี้ถือใจ
เอาลงแน่ครับคุณ
มื้อนี้ถือใจเนาะ มีเส้นมื้อนี้
มาเด้อพี่น้องเด้อกินตำบักหุ่งนำกัน
วันนี้มีเส้นนะจ๊ะ
อืม
มามา มาแซ่บๆนำกัน ลองตั้งกล้องใหม่ทุกคน ก็เลยจะแปลกๆแต่จักหน่อย เยอะเว้าพี่เหรอ ทั้งเยอะกินทั้งเยอะเว้ากับสมัครอ่ะ
แซ่บ
อืม มื้อนี้ถือใจแม่เนาะ เพราะว่ามีเส้น แม่ตำมีหลายทุกคน ตำแบบ ตำเอาเจาะเนาะ ตำจักหน่อย
ใส่บักกอกนำเลยเนาะ
อืม มะกอกสองหน่วย ที่จริงก็มีแม่นยามมะกอกดอก แต่ว่า เพื่อนแม่นี่มีกินเพราะว่า แม่เก็บเสื้อซองฟิตไว้ เวลามาต้นมีต้นมะกอกอยู่หน้าเหือนเนาะ เวลามันหล่นมันสุกมันหล่นเฮาก็เก็บ เก็บแล้วก็เลอะหน่วยงามๆเนาะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ เข้าซองฟิตไว้กินได้ทั้งปีเลย ตอนนี้ก็ยังเต็มเต็มตู้ เพราะว่าเมนูมะกอกนี่ มะกอกนี่มันเอ็ดได้เมนูหลายอย่างเนาะ ต้มก็ได้เลยเนาะ ต้มสปาก็ได้ ตำแจ่วก็ได้ ก้อยสกุ้งก็ได้ ตำเส้นมะฮุ่งมะโถ ตำมะแตง ได้หมด ทุกอย่างก็ไม่ต้องซื้อเนาะ ห่อเก็บไว้ มันหล่นห่อเก็บไว้ ถ้าสมมุติมีแม้นยามใหม่ก็ ประมาณ หกเจ็ดหน่วยนี่กะ เขาขายถุงละสิบถุงละสามเลยเนาะ บางคนบาง บางแม่ค้าเพิ่นก็เอาไปแท็บเสื้ออัน แท็บเสื้อมะเขือเขือมะนาวจังซี่ก็เสื้อแค่หน่วยสองหน่วยก็ได้ขายละถุงละสิบบาท มะกอกถือว่ามีค่า สำหรับผู้มักเนาะ
กอกดิบเด้
อืม
หนาวครับ
เผ็ดเติบเลยเนี่ย ประมาณก็มะกอกดิบเด้
อืม
นี่เด้มะกอกดิบนี่สิกินบ่
กรอบผักผักบง
สดๆจากทุ่งนา ผักบงหน้าเนาะ หรือว่าผักบงแล ล่ำมันจะแล่ๆ
ผักปลาแหลบไปได้หน่อยหนึ่ง โอ้ยแก่ ยังบ่เป็น
มันแปลก ต้องให้มันเป็นหลายๆเนาะแล้วก็แกะใส่ถุงไว้ งานทำกินตำมะฮวงก็เอามาห่วย หน่อไม้แม่ต้มไว้ หนูเลยพี่น้อง เสิร์ฟมาเกาะต้องมาสองหน่วยเนาะ มันจะเป็นฟาดฟาด หิวไปเลยเนี่ย
อืม
มันคุยเลย
มามาพี่น้องมา
ปลอดสารนะเนี่ย ส่งท้ายอีกจะคำก่อน แซ่บ ตำเองเนาะ เฮามักรสเลยเฮาก็ตำรสนั้นเนาะ เอาละจ้ะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปนี้แม่ก็ยังกินต่ออยู่ <laughs> คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ